เห็นไหมแล้วเราก็แทงกลับหลังเข้าไป แทงกลับหลังเห็นไหม เนี่ยแทงกลับหลัง การตอกลายเครื่องหนังนะบางจะแนะนำไหมนะว่าตัดบางจะบอกสูตรให้ว่าตอกพลิ้วไม่พลิ้วนี่มันอยู่ตอนที่เรากรีด นึกออกปะและสัดส่วนคือสำคัญสเกล บางคนบางครั้งบางเห็นไหมบางลูกตอกเป็นลายม้ามั่งเป็นลายไม้เลื้อยมั่งอ่ะการที่เราจะให้ไม้เลื้อยเนี่ยมันก็ต้องมีการว่าจะต้องแตกแขนงไปยังไงไม้จะต่อยอดยังไงส่วนมากตอกเครื่องหนังก็จะตอกไม้เลื้อยใช่ปะเป็นไม้งานไม้เลื้อยอ่ะ ไม้เลื้อยมันดูมันตอกง่ายนะจริงมันก็ไม่ง่ายเพราะว่าไม้ที่มันจะเลื้อยที่มันจะผลิดอกออกผลน่ะมันจะเป็นยังไง ก็ไปนั่งก็เทคนิคก็ไปนั่งสังเกตตอนที่ ต้นไม้อ่ะหรือยอดถั่วที่มันกำลังจะ ต่อย่านอ่ะมันต่อยังไงถึงงานมันจะพลิ้วเข้าใจปะ คือไม่ใช่ว่าเราตอกแต่ว่าให้มันเป็นรูปการเป็นรูปอ่ะใครก็ตอกได้นะตอกให้เป็นรูปอ่ะ ให้เป็นรูปภาพอ่ะใครก็ตอกได้ แต่ว่าเส้นจะแตกไม่แตกกันอยู่ตรงอยู่ที่ฝีมือการตอกถ้าคนที่เขาตอกแบบเนียบๆจริงอ่ะเส้นจะไม่แตกแล้วเส้นก็จะไม่แตกเส้นไม่แตกเมื่อเส้นไม่แตกเสร็จรายละเอียดสเกลเส้นมันจะเนียน เห็นไหมเส้นจะเนียน และการลงน้ำสำคัญที่สุดคือการเลี้ยงน้ำ กับ การตวัด มีดตอนแรกอ่ะ การที่เราตวัดมีดกรีดตอนแรกอ่ะนั่นคือสำคัญนั่นคือหลักนะเอาไปใช้เลยหลักสำคัญของการตอกลายหนังก็คือการตวัดมีดและการเลี้ยงน้ำ และองค์ประกอบคือ ต้องเสมือนจริงไม่ใช่ให้เป็นแค่รูปนะรู้เรื่องวัยรุ่น เป็นวิทยาทานให้กันไปเพราะบางก็ ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมด ลมหายใจ ก็จะบอกเทคนิคให้กับทุกคน ช่างหนังอ่ะเป็นกันเยอะทำกันเยอะแต่จะเข้าใจหลักมันจริงๆอ่ะ น้อย เพราะเขาคิดว่าแค่เป็นรูปก็คือโอเคแล้วโอเคนะรู้เรื่องวัยรุ่นบางจะสอนวิธีการ เย็บ กระเป๋าแนวยาวนะแนวยาวก็คือ ไอ้รอยเย็บตรงเนี้ย รอยเย็บตรงเนี้ยเราต้องเย็บ ด้นถอยหน้าถอยหลังนึกปะเนี่ย เห็นไหมเราจะเย็บด้น เราจะเย็บเนี่ยเราเย็บไปหน้าแล้วเราก็เย็บถอยมาหลัง พอเราเย็บเราแทงรูไปหน้าเสร็จเราก็ถอยมาข้างหลังใช่ไหมพอเราถอยข้างหลัง มันก็จะออก เห็นไหมพอเราแทงจากตรงนี้มาเสร็จตัวเนี้ยเราก็แทงกลับหลัง เส้นเนี้ย แล้วก็เราแทงเนี่ยเราก็ ควานมาหน่อยควานมาหน่อยแทงปุ๊บแล้วเราทะลุมาเห็นไหมพอเราทะลุเส้นนี้ ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้กระเป๋า ทรงยาวที่สวยได้ปะ คืองานหนังในบางบอกเสมอเลยว่า ใครๆก็ทำได้หมดแหละ แต่มันต้องใจเย็น และใช้ประสบการณ์ในการทำ นึกออกปะใช้ประสบการณ์ในการทำ สำคัญที่สุดคือประสบการณ์